สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราสามคนอีกแล้วนะคะ ค่ะเมื่อตอนเช้านะคะ พวกเราสามคนได้ทำน้ำยาขนมจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือกินไปแล้วคืออร่อยมากทุกคน แล้วตอนเที่ยงนี่นะคะ เราก็จะมาตำส้มตำปูปลาร้ากินกันค่ะ
มาดูเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ ใครอยากแซ่บก็ใส่เยอะๆเลยนะคะทุกคน
ใส่เลยนะคะ แล้วก็ตำพริกกับกระเทียมให้แหลกนะคะ
ต้องร้องเพลงส้มตำใช่ปะ
รอก่อน
ร้องเลย ค่ะทุกคนคะเราตำส้มตำนะคะ เราก็นึกถึงเพลงหนึ่งนะคะ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี เราได้แค่นี้ค่ะ
ค่ะ พริกเริ่มแหลกแล้วค่ะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปเลยนะคะ
ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็คลุกๆให้มันเข้ากันนะคะทุกคน
จาก จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ จากนั้นปลาร้าค่ะ
นี่ค่ะ ใส่เลยนะคะทุกคน
ใส่เลย
ใครอยากได้นัวๆแซ่บๆก็ใส่ไปเลยนะคะ ค่ะ
ต่อไปเราก็จะใส่ปูนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปูเราเป็นปูดองนะคะ ถ้าสมมติว่าเราซื้อปูดองมาเราจะต้องไปต้มก่อนนะคะ เพื่อที่จะล้างแบบว่าให้มันสะอาดนะคะ มันจะได้ท้องเราจะได้ไม่เสียนะคะ มันจะได้มีผลดีต่อท้องเราค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ต่อไปนะคะ เราก็จะบีบมะนาวลงไปเลยนะคะ มะนาวสองกีบนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องปรุงต่างๆเลย เราก็จะใส่ชูรสนะคะ หรือผงนัวของเรานั่นเอง ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำปลานะคะ ใส่แล้วนะคะ เราก็เริ่มคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยนะคะ เมื่อปรุงน้ำส้มตำของเราได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นเส้นมะละกอเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
คือแซ่บน่าดูนะคะวันนี้
แซ่บแน่นอนค่ะ
ซีซาดเลยค่ะทุกคน
นี่นะคะ หลังจากที่เราใส่เส้นไปแล้ว เราก็จะตำให้มันคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็โขลกโขลกไปเลยค่ะให้มันเข้ากัน แล้วก็จะได้ส้มตำที่แซ่บนัวนะคะ
อร่อยค่ะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้มีซูซาดแน่ค่ะ
และเราก็ได้ตำส้มตำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเทใส่ถาดกันเลยค่ะ เทใส่ถาดเลยค่ะ
เก็บเลยนะคะทุกคน นี่โห
นี่ค่ะ ส้มตำเราเป็นส้มตำถาดนะคะ
โอ้ย
ส้มตำปลาร้าถาดค่ะ
อยากจะบอกว่าแซ่บมากค่ะทุกคน เมื่อกี้ได้แอบชิมไปแล้วนะคะ แซ่บค่ะ นี่นะคะ เอาให้หมดนะคะ นี่
นะคะส้มตำถาดใหญ่ๆค่ะ
โรยถั่ว ต่อไปเราก็จะโรยถั่วปิดท้ายนะคะทุกคน นี่ค่ะ โรยไปเลยค่ะ อุ้ยจะบอกว่าแซ่บมากทุกคน
น่ากินมากเลยค่ะทุกคน หอม
นี่ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำปูปลาร้าถาดใหญ่ของพวกเราค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
งั้นเราไปรอชมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะคือส้มตำที่เราตำออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นส้มตำปูปลาร้าถาดใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะ
ใช่ ชิมเลยค่ะ
ชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะมาด้วยนะคะทุกคน
นี่นะคะทุกคน
อืม
อืม
อร่อยค่ะ
อร่อยมากทุกคน รสชาติมันแซ่บจี๊ดมากค่ะ
อืมพอได้กินส้มตำถาดนี้แล้ว คิดถึงตอนบรรยากาศที่ไปงานเลยอะ
อืมใช่
ที่นึกถึงนะคะทุกคนก็เพราะว่า เจ้าภาพแถวลมสักแถวบ้านกลางแถวเพชรบูรณ์
ใช่ค่ะ
แถวนครไทยแถวท่าตะการแถวบ้านซับไพวันนะนะคะ เขาก็จะมีส้มตำมาเลี้ยงข้างหลังเวทีซึ่งส้มตำพวกนี้ค่ะรสชาติอร่อยมาก
ใช่ค่ะทุกคน
แล้วก็ยังมีอาหารอีกมากมายนะคะที่ทางเจ้าภาพได้เอามาไว้ข้างหลังเวทีไว้ให้พวกเราทานกันนะคะ
ใช่ค่ะ นอกจากเราจะได้กินส้มตำที่อร่อยๆแล้วนะคะ ทางเจ้าภาพก็ยังจะมีกับข้าวมากมายนะคะ ให้เราได้กินอิ่มหนำสำราญนะคะ ก็อย่าง
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นน้ำพริกกะปิกับหน่อไม้ต้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูทอด ไก่ทอด แล้วก็ยังจะมีแกงสารพัดแกงที่อร่อยมากเลยค่ะ แล้วเวลาเราไปงานนะคะ
ใช่ค่ะ
คือเจ้าภาพก็จะชอบเข้ามาถามเรานะคะ ว่าเราเป็นแดนเซอร์มาจากไหน เราก็จะชอบบอกท่านเจ้าภาพไปว่าเราเป็นแดนเซอร์นักเรียนนะคะ มาหารายได้เสริมระหว่างเรียน ทางเจ้าภาพก็จะเอ็นดูและเมตตาพวกเรามากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ท่านก็จะนำอาหารแพ็คใส่ถุงแล้วก็ให้เรากลับมากินที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแกงต่างๆ หรือว่าน้ำพริกหน่อไม้นะคะ น้ำพริก
ใช่
ใช่ค่ะ
กะปิที่อร่อยนะคะ เราก็จะได้นำมากินที่บ้านตลอดเลยค่ะ นอกจากที่เราจะได้ความอบอุ่น ความรัก ความเมตตาจากทีมเจ้าภาพแล้วนะคะ เรายังได้ความอบอุ่นจากพี่ๆทีมงานวงดนตรีทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าวง นักร้อง นักดนตรีนะคะ
ใช่
แล้วก็พี่ๆทีมงานเครื่องเสียงคอนวอยต่างๆ เขาก็จะให้ความรักความเมตตาพวกเรามากเลยค่ะ พูดอย่างนี้เราก็นึกถึงบรรยากาศเวลาเราไปงานนะคะ
ใช่
เราก็จะไปพบแสงสีเสียงมากมายนะคะ เราจะได้ความรักความเมตตาจากทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเวทีและหลังเวทีค่ะ เบื้องหลังคือเราอบอุ่นใจมากเลยค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเรามีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นครอบครัวที่สอง เป็นครอบครัววงดนตรีนะคะ เป็นครอบครัวความบันเทิงนะคะ ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เวลาเราไปงานนะคะ เราจำได้ทุกวงนะคะ ว่าเราเคยไปวงไหนบ้าง แต่เราถ้าให้เราไล่มานะคะ เราก็
ไล่ไม่หมด
ไล่ไล่ไม่หมดค่ะ
ใช่
แต่ว่าเราจำได้ทุกวงนะคะ เวลาที่เราไปงานไหนเนี่ย เราจำได้ค่ะ เวลาที่เราไปเต้นงานไหนนะคะ เราจะไปที่ไหนก็ตามค่ะ ถ้าเราเคยเคยผ่านทางนี้ เราเคยเต้นแสดงงานที่นี่นะคะ เราก็จะจำได้ว่า เออ เราเคยมาเต้นที่นี่นะ เราเคยมาเต้นกับวงนี้ วงนี้ เราจำได้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเรายังจะเก็บความทรงจำดีๆนะคะ การแสดงเวทีกับพี่ๆวงดนตรีทุกวงไว้ใน memory หัวใจนี้แล้วค่ะ เรายังจดจำเสมอค่ะ
ใช่ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วนะคะ ทุกคนก็คือถ้าปกติถ้าเรามีงานทุกวันเนี่ยเราก็เวลานี้นะคะเราก็จะเตรียมของเตรียมขนนก เตรียมชุดใส่ถุงขึ้นของอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองเนี่ยค่ะเราก็จะเตรียมทยอยอาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ
ใช่
ก็คือเวลาแต่งหน้าเนี่ยพวกเราอ่ะจะแต่งหน้าบล็อกเดียวกันก็คือแปดคนเลยนะคะทุกคน
ใช่
เพื่อที่ว่าขึ้นบนเวทีอย่างเงี้ยนะคะ พอเรามองไปเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าบล็อกเดียวกันตาบล็อกเดียวกันมันก็จะไปด้วยกันได้แล้วมันก็จะสวยมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมตัวออกเดินทางกันแล้วนะคะทุกคน เวลาออกเดินทางเนี่ยอยากจะบอกว่าเวลาขึ้นรถปุ๊บสวิตช์พวกเรานี่ก็คือจะจับปุ๊บเลยนะคะ ทุกคนก็คือหลับนั่นเองนะคะ
ใช่
แต่ที่พวกเราหลับกันเนี่ยก็คือว่าเราก็จะเก็บแรงไว้ไปเต็มที่บนเวทีนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้โชว์แบบอย่างเต็มที่นะคะ
ใช่ค่ะทุกคนที่เราแต่งหน้าไปจากบ้านหรือออกจากบ้านไวน่ะก็เพราะว่า เผื่อมันมีอุบัติเหตุฉุกเฉินกลางทางนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นรถเสียหรือเราไปงานไม่ทันหรือว่ารถยางรั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไปถึงงานเราก็จะได้เอาของลงจากรถ แล้วก็ได้แต่งตัวขึ้นบนเวทีเลย ซึ่งเราจะได้ไม่ต้องมานั่งแต่งหน้าหลังเวทีค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเรามาตำส้มตำกินกันเนี่ยก็คือ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆมากมายเลยนะคะ ช่วงที่เราแบบ มีงานเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งใจมาก แล้วก็คิดถึงพวกพี่ๆวงดนตรีต่างๆนะคะ คิดถึงมากๆค่ะ คิดถึงบรรยากาศที่ไปหลังเวทีแล้วมีเจ้าภาพเนี่ยค่ะ เอาส้มตำปูปลาร้าอร่อยๆมาให้เราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คิดถึงมากๆค่ะเดี๋ยวโควิดซาก็
ใช่ค่ะ
เตรียมพบกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
กับพวกเรา ที เค Dance นะคะ
แม่ส้มตำถาดเดียวนี่สื่อเรื่องราวต่างๆได้มากมายเลยนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะซึ้งมากค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราคิดถึงมากๆเลยนะคะ
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ
เรายังเก็บไว้ในหัวใจตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะทุกคนคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์
Subscribe และกดกระดิ่งไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเราติดตามชมกันนะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะทำคอนเทนต์อะไรนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย